เทศบาลตำบลจระเข้รับแจ้ง เพลิงไหม้ตลาดเสิงสางครับที่ออก สองสี่ครับผม ถามทีแล้วเราทราบสาเหตุเบื้องต้นไหมครับ
น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรแหละครับ
ไฟฟ้าเนี่ยว่าไหม้นานยังครับ
เอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ครึ่งชั่วโมงครับผม โอเคครับ มีผู้บาดเจ็บไหมพี่ นะครับ
สามคน
ถามบาดเจ็บมากไหม
เป็นลมครับเป็นลม ปฐมพยาบาลโรงพยาบาลเสิงสางอยู่ บางทีคนบุรีหรอใช่หรอ เพื่อนเป็นชั่วโมงกับนี้บางที นะฟังคือดี
ที่มาจากด้านไหนอย่างแรงครับ เชิญครับเชิญ
ค่ะในนามของเทศบาลตำบลเสิงสางซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้นะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมดับเพลิงกับเราแล้วก็ผจญเพลิงนะคะในวันนี้เพราะว่าเหตุการณ์ตอนเมื่อเช้าเนี่ยนะคะก็ถือว่าแรงนะคะแล้วก็กังวลอยู่คิดว่าจะไปหมดนะคะแต่ก็โชคดีที่หลายๆหน่วยงานทยอยมาทยอยมาแล้วก็มาเติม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 กันนะคะซึ่งถือถ้านับว่าถ้าการเสียหายเนี่ยครั้งนี้ดิฉันคิดว่าเสียหายน้อยเพราะว่าเป็นบ้านต้นเพลิงยังไงก็เอาไม่อยู่อยู่แล้วยังไงเราก็คงคงต้องสกัดถือว่า ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีอย่างยิ่งจากทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ทางเทศบาลตำบลเสิงสางต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็มีอะไรก็ขอให้วอมาได้เลยทางเทศบาลเราจะ standby ไว้อยู่แล้วเมื่อเหตุการณ์ไฟไหม้เทศบาลตำบลแชะเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ไปช่วยนะคะสามคันรถ แล้วก็เจ้าหน้าที่เราไปหมดนะคะแล้วก็ดิฉันก็ตามไปพร้อมกับหัวหน้าก็ไปดูเหตุการณ์ไปดูสถานการณ์อยู่นะคะต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่เป็นมาร่วมดับเพลิงในครั้งนี้นะคะในนามของเทศบาลนะคะแต่เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะพ่อเมืองของเราได้กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่าได้โทรมาถามสถานการณ์นะครับก็บอกว่าสามารถ ควบคุมเพลิงได้แล้ว ในวันนี้นะครับได้ได้เห็นนักดับเพลิงมืออาชีพจริงๆเลย นะครับเมื่อเกิดเหตุนี่ได้เห็นเครือข่ายของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาล อบต.นะครับไม่ว่าจะเป็นมาจาก เห็นรถมาจากปะคำก็มีหนองกี่คอนบุรีแล้วก็ จะเป็นปักธงชัย ครับสแกลาดนะครับ ก็ได้เห็นความพร้อมเพรียงเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ที่ทันสมัยนะครับรวมทั้งต้องขอบคุณฮุกสามหนึ่งนะครับหน่วยผจญเพลิงของฮุกสามหนึ่งการไฟฟ้าที่ตัดระบบไฟฟ้าให้นะครับ รวมทั้งแขวงการทาง นะครับ เอี่ยมเฮงลงมันเอี่ยมเฮงนะครับส่งส่งรถตักมากะว่าจะ เข้า ช่วยในการระงับเพลิงต่างๆ นะครับอำเภอเสิงสางนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ไว้ณที่นี้ นะครับแล้วก็ขอให้การปฏิบัติงานของเราได้ร่วมมือกันอย่างนี้ตลอดไปครับผมขอขอบคุณครับ